ดีใจกับเจ้าของรีวิวนี้นะคะ ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปปุ๊บใช้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินก็ปังซะแล้ว ซึ่งถ้าพูดถึงรีวิวแบบนี้นะคะ จะมีบ่อยมากๆ บางทีโอกาสช่องทางในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินของเรากำลังจะเข้ามาแต่เรารับไม่ได้นะคะ พอเราใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน อ้าวปรากฏว่ามีโอกาสในเรื่องของการเงินโชคลาภเข้ามาซะงั้นนะคะ รีวิวนี้ถามบอกว่าได้รับโชคในเรื่องของการเงินเข้ามาจะเอาเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ได้ไหมนะคะ พินขออนุญาตบอกแบบนี้นะคะ การที่พินให้เงินใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์สามวัน เพื่อให้เขาเป็นเงินเย็นค่ะ เงินเย็นหมายความว่าไม่รีบร้อนออกจากกระเป๋าสตางค์ออกไปนะคะ วันนี้ใส่เงินเข้าไปในกระเป๋าสตางค์สามวันแล้วนะคะ ไม่ต้องเปิดกระเป๋าสตางค์อีกแล้วนะคะ ถึงแม้เราจะได้เงินพิเศษเข้ามานะคะ ไม่ต้องใส่ในกระเป๋าสตางค์แล้วค่ะ ก็รอให้ครบสามวันค่อยเปิดกระเป๋าสตางค์ออกมา แล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ บอกกล่าวค่ะ ว่าเราบูชากระเป๋าสตางค์เพราะเราต้องการอยากได้อะไร บางคนอยากขายของดีขึ้น อยากมีโชคลาภเข้ามา อยากมีการงานการเงินเข้ามาดีขึ้น บอกได้เลยนะคะ เพราะว่าสรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์ ด้านในจะมีพุทธคุณของยันพลังตัวเลขและยันคาถานะคะ แล้วก็มีพุทธคุณของครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยค่ะ ก็กระเป๋าสตางค์คือบ้านของเงินนะคะ วันนี้กระเป๋าสตางค์ที่เป็นฮวงจุ้ยที่เป็นมงคลก็จะมาหนุนมานำเรานะคะ ก็ใช้เคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวท่านว่าเราอยากจะให้ท่านมาหนุนเราในเรื่องของอะไรนะคะ ก็ใช้เคล็ดลับตามที่จัดส่งได้เลยนะคะ